สวัสดีค่ะนะคะ พบกับเรา
จุ๋ย
ช่องสีดอบุญชูนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
โอ้
ทำไมก็ลื่นจัง
มาถึงที่พอ
ลื่นนะ
อำเภอเดียวกันกับผู้ขาผู้เรา
วันนี้นะคะพาน้องดาวนะคะมาถึงบ้านปู่เสริมแล้วนะคะ มาส่งปู่เสริมวันสุดท้ายนะคะ
นี่จับสร้างแล้วบ่
เน้นจับช้างแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
เน่นหน่อยเด่นช่าง
<laughs>
โอ้ยอุ้ยมือ
โอ้ยไม่แล้ว บัดนี้บ่ได้เอาไว้บ่หอดเออเถื่อ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยพออีแม่เด้อพี่น้องมาจากจังหวัด โคราชนะครับน้อง สองห้องนะครับ บ้านบักส้มนี่ก็มีเนาะบ้านบักส้มเนาะ ไอ้ เพิ่นไม่ได้ไอ้ อ่าบ้านโคกร้อยหนองจีมาสิโอ้จะได้บอกหลายเถอะน้อย โอ้ยเอามาแล้วมาแล้วเนี่ยสร้างคู่ขวัญ อ่าสร้างคู่ขวัญพี่น้องโอ้ยเนาะ เบอร์เด้อเด้อพอเสริมเด้อ เออสร้างมากคารวะเออ เบอร์เพิ่นโอ้ยเป็นตนายบ่พี่น้องเอ้ยซักผ้าไว้เด้อพี่น้องเด้อซักผ้าไว้ซักผ้าเป็นที่ระลึกอ่าสร้างอ่าของพ่อเสริมสร้างของพ่อเสริมเนี่ยโอ้ย จะเป็นตา อ่าเป็นตานายเป็นตาอ่าสังเวชพี่น้องเอ้ยสร้างผู้ขวัญของคุณพ่อเสริมบุญหลังนะครับในบ้านพาลวโส ก่อนที่เขาจะเคลื่อนออกจากเพื่อนจากบ้าน โอ้ ยกำลังพอกำลังเห็นหลายที่พลอยแม่เอ้ยงานนี่งานแรกเอาตาถ่ายรูปไว้ อ่าถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกโอ้ยใครตัวใครตัวพอไปหอดที่ศพเนาะ โอ้ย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 กำลังพ่อกำลังเห็นนี่แล้วอีพ่ออีแม่เบิ่งด้วยพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นว่าเอิ้นว่าสร้างคู่ขวัญอาสร้างคู่เฮือนคู่สร้างของเพิ่นโตนี่แหละพ่อสร้างเฮือนสร้าง
สายไฟเด้อสายไฟสายไฟ
สร้างบ้านสร้างทองนะครับให้เพิ่นมีอยู่มีกินกับคือสร้างมงคลโต นี่เพิ่นเอิ้นว่าดาวมงคลอีพ่ออีแม่เอ้ยอ่านี่ได้มาคารวะศพมาบอกคุณพ่อเสริมบุญหลังพี่น้องโอ้ย อายาเข้าไปเพื่อนหลานเรื่องเข้าไปพอได้ โอ้ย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 กำลังพ่อกำลังเห็นหลายอีพ่ออีแม่เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่า มันเป็นตะนายเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ยน้ำตาออกมาลาสร้างคู่บ้านคู่เมืองเพิ่นนะครับดาวมงคลอีพ่ออีแม่นะครับ
น้องดาวนะคะมาขึ้นมาบอกปู่นะคะ
ได้มาคลามาสมมาบอกพอเสริมบุญหลัง โอ้ย อาจจะไม่มีลายโอ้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 ยกำลังพ่อกำลังเห็นงานแรกของชีวิตของผู้ขาผู้บอกผู้จานะครับเป็นงานแรกเลย ที่เห็นนะครับ กาพุ่มอกพุ่มใจเด้อล่ะเด้อ โอ้ยสร้างธรรมะข้าละวาศพมาบอกเราเก่าแจ้งไปดีมาดีนะอีพอเสริมเด้อไปสู่สุขติวันไหนมันดีวันไหนมันงามเพราะว่าเมืองสวรรค์สร้างว่าวันจะปรารถนา อาอยากจะ ไปถึง นะครับอันนี้ก็คือ
รถข้างหลังนะพี่
พระมงคลของคุณพ่อเสริมบุญหลังนะครับได้มากครับ
น้องดาวก็ขึ้นไปไหว้ปู่แล้วนะคะแล้วก็กลับลงมานะคะ
ว่าศพ มาบอกมากล่าวตอนที่เฮาจะเกิดที่วราสร้างศพ ของคุณพ่อเสริมออกภาพวันอาทิตย์พี่น้อง
พี่มอไซค์นี่ออกหน่อย ลุงเอามอไซค์ออกให้หน่อยจ้ะ
นะครับเป็นยังไงขึ้นว่าพี่น้อง หนึ่งนะครับเห็นแล้วครับ อ๋อสร้างที่มาหลายเชือกเลยว่า
ข้างในอาจจะ
อาจารย์ที่
วุ่นๆหน่อยนะคะ น้องดาวก็มาพักตรงนี้นะคะน้องดาวมาพักตรงนี้นะนุ่ง
อาจจะมาหลายเชือกได้สร้างทศการบ่อน
บรรยากาศงานนะคะวันนี้คนเยอะนะคะวันนี้มาร่วมส่งปู่เสริมวันสุดท้ายนะคะ
อ่ามอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ ด้านข้างหลังเนี่ย อ่าขอความกรุณามอเตอร์ไซค์ทุกคัน
นี่นะคะ
อ่าเคลื่อนเคลื่อนออกจะน้อยนะเพราะว่าสร้างที่มาส่งสการในหลายเชือกหลายตัว
พ่อทองกำลังใส่เยงอยู่นะคะพ่อทองนะคะ
นะครับ กาขอให้เคลื่อนออกจากสถานที่มองหันมองหันจากครัวเรือนของพันเลี้ยงสร้าง
เดี๋ยวพ่อทองมานะคะ ดูตาน้องดาวนะคะ
นะครับเลี้ยงสร้าง
หมูอ้วนตาเศร้านะคะ
ที่ทำความ ดีความงามให้กับครัวเรือนนี้นะครับตาม
หมูอ้วนตาเศร้านะ
บารมีให้กับครัวเรือนนี้นะครับพอสมควรนะครับเพิ่นที่ห้างที่นี่ผ้าลูกผ้าหลานได้ อายุเย็นเป็นสุขนะครับมีเงินมีทองตอนที่สร้างพี่น้อง นะครับอันนี้ก็คือประกรรมของสร้างเพิ่นว่าประกรรมของสร้างขาดว่าได้ลืมว่าได้ทิ้งว่าได้ เป็นประกรรมที่ใหญ่หลวงที่สุดเวลานะครับเฮาถือไว้นะครับประเพณีของประกรรม โดยเฉพาะพี่น้องบ้านคาราชพี่น้องเอ้ยหาดประกรรม
ยืนรอก่อนอ้วนเดี๋ยวพ่อทองมา
นะครับอันนี้เพิ่นนับถือลาย นะครับอามาฮอดอีกบ้านหัวหน้าค่ำของเฮาเนี่ยถือคือเก่าพี่น้องถือประกรรมคือเก่านะครับเซ็นไว้ทุกปี อ่านะครับมันเป็นการแตกต่างกันได้มันเป็นประกรรม
เช็ดน้ำตาก่อนเช็ดน้ำตาก่อนโอ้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 ย
นะครับ ให้ถูกต้องตามประเพณีการเส้นไหว้
เออ มีเสียงแล้วนะคะ
นะครับปากกรรมนะครับขาดว่าได้ลืมว่าได้ที่พอแม่
พี่ฝนก็ฝากถือได้ไหมเดี๋ยวเขาไปเอาโทรศัพท์ก่อนชาร์จอยู่นี่
นะครับ
กินตอนนี้กินอ้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี น้องดาวทั้งห้าร้อยยี่สิบเก้าท่านจ้า
ครับ ต้องขอประชาสัมพันธ์ในหลานเด้อทางเจ้าภาพต้องเข้าเตรียมดอกไม้เด้อหลานเด้อ เตรียมดอกไม้ที่เฮาจะพาละวะโส เตรียมไว้นะครับอีกประโดนนะครับพระคุณเจ้าก็คงจะเข้ามานะครับ อามาติกาบังสุกุลโตบุญให้เป็นครั้งสุดท้าย นะครับหลังจากนั้นไปนะครับทางลูกทางหลาน อาญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องปองปายทุกท่านทุกคนกับพุ่งเดชข้าลังวะศพ ก่อนที่เฮาจะเคลื่อนจีวราจากศพออกผ้าปนกิจนะครับทุกท่านทุกคนก็เตรียมไว้
คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้นะคะ
นะครับกับที่ดอกไม้ นะครับ
วันนี้ตาน้องดาวเศร้ามากเลยนะคะ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อม นะครับสัมภาระสิ่งของที่เฮาจะมอบให้กับผู้ลมหายตายจากไปเพราะว่าจะเป็น
เอาเอาเอา ไม่ต้องเต้น ทำไมเต้น เราเรียกพี่ดาวพี่ดาวนะคะน้องดาวเต้นเฉยนะคะ
ผ้าคอนคอนกระไบ นะครับของเล่าเคยใส่เคยสอยหมอแหกแหกกับหมออีผ้าลาเล็กเตรียมไว้ให้เป็นที่เรียบร้อย นั่นมาแล้วโอ้ยอดมาถึงอีหอยแม่จ้า
หนูนะพ่อทองก็มาฝั่งนู้นแล้วนะคะ
สร้างหน้ากระคักกระบาดเนี่ย สร้างทรงสการเพื่อเอ่ยว่าสร้างทรงสการ
บังกันนี่สั้น
พี่น้องทางอำเภอพะยาเอาเรื่องมัน
พ่อทองมาฝั่งนี้นู่นรถย่ารถย่าพ่อหนอมกับพ่อเจ๊กก็กำลังมาส่งแล้วนะคะ
เมืองจะสร้าง เออ เออ นะครับ ทั้งที่พระเจ้าก็ฟ้า อ่า อาพ่อพี่พ่อนอกนะครับทุกท่านทุกคนละเพื่อญาติของผู้ลมหายใจจากไป
อืมนะคะ
สร้างมงคลเพื่อว่านะครับ ในการการสวดของมาด้วย
ถือให้หนูก่อน ถืออันนี้ให้หนูก่อน
สักการน้ำกันพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆอย่างช่องพี่ชูด้วยนะคะ
นะครับ
ฝากพี่ชูในกลับมามนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ